พาชมโครงการบ้านใจแก้วเอราวัณ สามสิบเอ็ด บ้านเดี่ยวในฝันของใครหลายๆคน ประกอบด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีพื้นที่กว้างขวาง แบ่งสัดส่วนชัดเจน เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ในส่วนของห้องครัวจะมีประตูกระจกกั้นไว้คอยป้องกันกลิ่นรบกวน แถมมีน้องเคาน์เตอร์ไว้สำหรับล้างจานด้วยนะ ต่อไปหลังบ้านเหมาะสำหรับพื้นที่ซักล้างสุดๆไปเลย และยังไม่พอ มีทางเดินสำหรับไปหน้าบ้านได้อีกด้วย ดีจัง ต่อไปเราไปดูห้องนอนกันดีกว่า ซึ่งจะเป็นห้อง master bedroom ดูสิทุกคนกว้างมากๆเลย แต่งห้องได้หลายสไตล์มาก และก็มีห้องน้ำในตัวอีกด้วย แบ่งโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน เดินไปด้านนอกก็จะมีห้องน้ำไว้สำหรับรับแขก และห้องนอนที่สองกว้างไม่แพ้กันเลย บรรยากาศก็ดีคุ้มสุดๆ และนี่ห้องนอนที่สามกว้างอยู่หนา เลิศ